สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกๆท่านครับของดีอีสานบายโคโชคครับวันนี้จะพาท่านผู้ฟัง มารับฟังในเรื่องของ หมอปลายทำนายช็อกวงการสงฆ์ไทย ต้นปีหน้าอาจไม่เหลือภาพเมืองพุทธท่านผู้ฟังครับ เรื่องที่ท่านผู้ฟังจะได้รับฟังต่อจากนี้ไป เป็นเรื่องราวของคำทำนาย ซึ่งอาจจะเกิดขึ้นจริง หรืออาจจะไม่เกิดก็เป็นได้ท่านผู้ฟังครับ หมอปลายทำนายวงการสงฆ์ไทยต้นปีหน้าอาจไม่เหลือภาพเมืองพุทธ จับตาเดือนมกราคมปีหน้าหมอปลายชี้เป้าพระดังวัย สี่สิบถึงห้าสิบ ปี พัวพันมัวสีกา โกงเงินวัดใหญ่เสื่อมเสียหนักถึงขั้นมีคนฟ้องร้องเป็นข่าวใหญ่ไปทั่วโลกทำลายชื่อเสียงประเทศ จับตาเดือนมกราคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หมอปลายชี้เป้าพระดังวัยอายุ สี่สิบถึงห้าสิบ พัวพันมั่วสีกา โกงเงินวัดเสื่อมเสียหนักถึงขั้นมีคนฟ้องเป็นข่าวใหญ่ไปทั่วโลกทำลายชื่อเสียงของประเทศ นับเป็นคำทำนายที่น่าตกใจและต้องจับตามองอย่างใกล้ชิด เมื่อหมอปลายพรายกระซิบ หมอดูชื่อดัง ผู้ที่มีชื่อเสียงจากคำทำนายเหตุการณ์สำคัญต่างๆได้เคยออกมาเปิดเผยคำทำนายล่าสุด เกี่ยวกับสถานการณ์ในวงการพระพุทธศาสนาของประเทศไทย เมื่อวันที่ สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยระบุว่า กำลังจะเกิดวิกฤตศรัทธาและเรื่องราวเสื่อมเสียครั้งใหญ่ที่รุนแรงจนถึงขั้นที่ ต่างชาติอาจจะมองว่าประเทศไทยไม่ใช่เมืองพุทธอีกต่อไป จากคำทำนายของหมอปลายระบุว่า เหตุการณ์อื้อฉาวดังกล่าว จะปรากฏเป็นข่าวใหญ่ ในช่วงประมาณกลางเดือนมกราคมปีหน้า โดยมีประเด็นหลักที่เกี่ยวกับวงการสีส้มหรือพระสงฆ์ สองเรื่องใหญ่คือการมั่วสุมกับสีกา ซึ่งจะถูกจับได้คาหนังคาเขา และการทุจริตโกงเงิน โดยเฉพาะอย่างยิ่งการโกงเงินที่มาจากวัดใหญ่ ซึ่งหมอปลายเน้นย้ำว่า เรื่องราวเหล่านี้จะกลายเป็นข่าวใหญ่ที่แพร่กระจายไปทั่วโลก และจะสร้างความเสียหายต่อชื่อเสียง เตือน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หนักกว่าเดิมกลุ่มอาจารย์โดนเต็มๆ สำหรับบุคคลที่ถูกทำนายว่าจะเข้ามาเกี่ยวข้องกับเรื่องรายนี้ เป็นคนดังในวงการสงฆ์ อาจเป็นพระที่มีตำแหน่งในวัดหลวงหรือวัดใหญ่ ที่มีสถานะเกือบเทียบเท่า และมีอายุประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ ปี โดยหมอปลายได้เปรียบเทียบระดับความรุนแรงของความเสื่อมเสียในครั้งนี้ว่า เป็นสีแดงแป๊ดหรือ หรือเลเวล หนึ่งร้อย ซึ่งถือเป็นเรื่องที่หนักหนาสาหัสอย่างยิ่ง นอกจากนี้ยังระบุว่า จะเป็นผู้ที่ทนต่อพฤติกรรมดังกล่าวไม่ไหว และตัดสินใจฟ้องร้อง จนทำให้ความจริงทั้งหมดถูกเปิดเผยสู่สาธารณชน หมอปลายยังได้กล่าวถึงเตือนแนวโน้มในปัจจุบัน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ว่า จะเป็นปีที่หนัก หนาสาหัสกว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำหรับวงการสงฆ์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งกลุ่มอาจารย์กลุ่มที่สอนคน จะเป็นกลุ่มที่โดนโจมตีอย่างหนัก และที่สำคัญก็คือ เป็นผู้ที่กระทำการจนเกิดความเสื่อมเสียด้วยตนเอง ซึ่งเหตุการณ์เหล่านี้จะปรากฏเป็นข่าวใหญ่ในสาธารณชนได้รับทราบกันโดยทั่วหน้าท่านผู้ฟังครับ ในตำนานพระเจ้าเลียบโลกได้ทำนายเกี่ยวกับอายุของพระพุทธศาสนาไว้ ในเรื่อง อายุของพุทธศาสนาในความย่อในผูกที่สิบกล่าวเอาไว้ว่า เนื้อเรื่องกล่าวถึงคำทำนายของพระพุทธองค์ต่อพระอินทร์เกี่ยวกับความเจริญและความเสื่อมของพระพุทธศาสนา ในช่วง ห้าพัน ปีดังนี้ พุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยสิบแปด พระเจ้าอาโศกมหาราช ทรงรวบรวมเอาพระธาตุแจกจ่ายไปยังบ้านน้อยเมืองใหญ่ ถึง แปดหมื่นสี่พัน เมือง พระเจ้าอาโศกเป็นพระยาธรรมมิกราชในระหว่าง หนึ่งพัน วาสาแรก เมื่อปีพุทธศักราช ห้าร้อย พระภิกษุณีจะหมดไปจากพระพุทธศาสนา เมื่อพุทธศักราช หนึ่งพันเจ็ด พระสงฆ์จะแตกแยกออกเป็นสี่เหล่าเรียกว่านิกาย เมื่อปีพุทธศักราช สองพันหนึ่ง ร้อยแปดสิบ จะบังเกิดพระยาธรรมมิกราชองค์หนึ่งมาทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา พศหนึ่งพันเก้าร้อยจะหมดเชื้อสายพระอรหันต์ พศสองพัน ผู้คนจะละเว้นการปฏิบัติตนอยู่ในศีลธรรม พระสงฆ์หมู่หนึ่งจะหล่อพระพุทธรูปห้าพระองค์ด้วยทองเหลือง ทองคำและแก้วมณี หินและไม้จันทน์ นำไปประดิษฐานในเมืองต่างๆห้าเมือง และเมื่ออายุพระพุทธศาสนาล่วงเข้าเขต สามพัน ปี พระพุทธรูปทั้งห้าพระองค์จะมารวมกันณเมืองเดียวกัน จะบังเกิดพระยาธรรมมิกราชองค์หนึ่ง มาทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา แต่ในช่วงนั้นพระสงฆ์อรัญญวาสีจะค่อยๆหมดไป ด้วยพอใจที่จะมาอยู่ในเมืองคือคามวาสี มีความผิดปกติเกิดขึ้นนั้นคือ ชาวป่าชาวเขาเกิดศรัทธาฝักใฝ่ในการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา ในขณะที่คนในเมืองอาศัยวัดวาอาราม เป็นที่ทำมาหากินโดยไม่กลัวบาป สมณชีพราหมณ์จะละเลยการปฏิบัติวัดครองธรรมอันดีงาม ความเป็นไปดังกล่าวอยู่ในช่วงพุทธศักราช สองพัน ถึง สี่พัน พระสงฆ์ พระสงฆ์มากันสั่งสมสมบัติลาภยศ และพากันลาสิกขาออกไป เพื่อเป็นผู้ที่ครองเรือน พระพุทธองค์ทำนายความเจริญความเสื่อมของพระพุทธศาสนาไว้ในช่วง ห้าพัน พระพันวษา และเมื่อใกล้ถึง ห้าพัน ปีจะเกิดกาลียุค ไฟบรรลัยกันจะล้างโลกด้วยเทวดาอารักษ์เป็นผู้บันดาลให้เกิดขึ้น เพราะความไม่พอใจในการกระทำของหมู่มนุษย์ แต่พระพุทธเจ้าได้สั่งพระอินทร์ไว้ว่า เมื่อถึงช่วงทุกๆพันพระวัสสา ให้ส่งพญาธรรมมิกราชจากสวรรค์ลงไปเกิดในโลกมนุษย์ เพื่อพยุงพระพุทธศาสนาให้สืบต่อไปจนถึง ห้าพัน ปี เรื่องดังกล่าวพระอินทร์ได้บอกแก่อินทะ สมณพราหมณ์ฤาษีซึ่งอยู่ณดอยคำหลวงเขตเมืองหริภุญชัย เพื่อนำไปประกาศให้คนทั้งหลายได้ทราบโดยทั่วกันเนื้อความโดยย่อ เอกสารในใบลานเรื่องตำนานพระเจ้าเลียบโลกฉบับวัดกู่คำ มีจำนวนอยู่สิบสองผูก จำนวนล้านนาหรือมีทั้งหมดอยู่สี่สิบเจ็ดหน้าผูกที่หนึ่งถึงผูกที่สิบเอ็ด เป็นเนื้อหาของเรื่องพุทธตำนานหรือตำนานพระธาตุพระบาทโดยสมบูรณ์ ส่วนเนื้อหาผูกที่สิบสองนั้น เป็นเนื้อย่อใจความในผูกที่หนึ่งถึงผูกที่สิบเอ็ด สำหรับรายชื่อสถานที่บ้านเมืองต่างๆ บางชื่อผู้วิจัยไม่สามารถให้รายละเอียดได้ จึงเป็นการยากที่จะทำการศึกษาค้นคว้าให้กระจ่างชัดได้ ความย่อในผูกที่หนึ่งเริ่มตั้งแต่ต้นด้วยการกล่าวยกย่อง พระเกียรติคุณของพระพุทธเจ้าในสมัยที่พระองค์ ได้เสวยพระชาติเป็นพระโพธิสัตว์ ซึ่งได้บำเพ็ญทานบารมีมาทุกๆชาติ บังเกิดเป็นพระสิทธัตถะได้เสด็จบรรพชาจนตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แล้วเสด็จออกเทศนาสั่งสอนประชาชน ตามบ้านน้อยเมืองใหญ่ เพื่อประดิษฐานรอยพระพุทธบาทและพระเกศาธาตุ รวมทั้งการที่ทรงทำนายพระอนาคตการของสถานที่เหล่านั้น เริ่มต้นจากเมืองพาราณสีประเทศอินเดีย จนล่วงเข้าไปในเขตในเมืองลี้ อาณาจักรหริภุญชัย ประทับรอยพระบาทและเสด็จถึงท่าหัวเคียน แล้วเสด็จเลียบริมฝั่งแม่น้ำปิง ถึงที่หนึ่ง เทวดานำผลเสมอมาถวายพระองค์ พระองค์เสวยและทำนายว่าที่ตรงนั้นต่อไปจะเป็นมหานครใหญ่ นามว่าหริภุญชัย พระพุทธศาสนาจะรุ่งเรืองโดยเฉพาะในสมัยของพญาอาทิตตราช ต่อจากนั้นเสด็จถึง อุชุบรรพตหรือว่าดอยสุเทพ ประทับแล้วผินพระพักตร์ลงไปเบื้องล่างทางทิศตะวันออก ทำนายว่า ต่อไปพระพุทธศาสนาจะมาประดิษฐานรุ่งเรืองในอภินวนคร วงเล็บเชียงใหม่ จะมีพระเถระรูปหนึ่งไปนำเอาพระบรมธาตุมาจากประเทศลังกา และจะประดิษฐานไว้ที่ยุบปภาราม วัดสวนดอก เชิงดอยสุเทพ เสด็จจากดอยสุเทพไปส่งน้ำที่ปากแม่น้ำสา เขตอำเภอแม่ริม จังหวัดเชียงใหม่ ต่อไปยังตำบลยางหมอก พระองค์ทำนายต่อไปว่าจะเป็นสถานที่ประดิษฐานต้นศรีมหาโพธิ์ จากนั้นเสด็จเลียบฝั่งแม่น้ำปิง ประทับรอยพระบาทบนหินก้อนหนึ่ง เรียกว่าพระบาทผาชะแคง อีกชื่อหนึ่งคือ ผาชะแคง ในเขตอำเภอฝาง จังหวัดเชียงใหม่ ลำดับนั้นเสด็จโดยล่วงอากาศเหาะ ชี้พระหัตถ์ไปยังยอดดอยแห่งหนึ่ง ทำนายต่อพระสารีบุตร พระอัครสาวกว่า ศาสนาจะมารุ่งเรืองในเมืองเชียงดาว อำเภอเชียงดาว จังหวัดเชียงใหม่ จะบังเกิดอารามพระยาคำแดง แก้วพระองค์เสด็จไปยังเมืองลือ อาณาจักรสิบสองปันนา เมืองนี้จะเป็นที่ประดิษฐานพระบรมธาตุมีมีดโกนพระเกศาของพระองค์ พุทธศาสนาจะรุ่งเรืองภายภาคหน้า เสด็จต่อไปยังอุตรปัญจนคร แสนหวี ที่พระองค์ได้เคยเสวยพระชาติเป็นพระโพธิสัตว์ มโหสถบัณฑิต เสด็จไปยังเมืองวิเทหะหนองแส พระยาวิเทหะกระทำการอันประมาทคือนำอาหารและกีฬานับปัจจัยใส่ถาดทองคำ วางบนหลังช้างเพื่อนำไปถวายพระพุทธองค์ พระพุทธองค์ทำนายว่า เมืองนี้ต่อไปจะไม่มีช้างอีก แต่พุทธศาสนาจะเจริญรุ่งเรืองมาก และเป็นที่ประดิษฐานพระเขี้ยวบ้าง ฟันเขี้ยวที่อยู่ถัดจากฟันกรามออกมา แล้วเสด็จกลับกรุงโกสัมพีชำระพระองค์ที่ริมฝั่งแม่น้ำคงคาสารวิน ต่อไปจะได้ชื่อว่าท่าเข้าต่อ พระองค์ประทับรอยพระบาทบนหินก้อนหนึ่ง จากนั้นเสด็จเสวยภัตตาหารพร้อมด้วยพระอรหันต์ ห้าร้อยรูปณ ดอยเวรพาลบรรพตอรังรุ้ง อันเป็นเขตแดนรอยต่อของสามอาณาจักร คือกรุง โกสัมพี หริภุญชัยและเมืองแพหลวง จากนั้นประทับรอยพระบาทสอนรอยพระบาทของพระพุทธเจ้าสามพระองค์ พระ พุทธกกุสันทะ พระพุทธโกนาคมนะ พระพุทธกัสสปะ บนหินก้อนหนึ่ง แล้วทรงทำนายว่า อีกสองพันปีรอยพระบาทจักปรากฏแก่สายตาคนทั้งหลาย จากนั้นพระองค์เสด็จกลับยัง เชตวันมหาวิหาร เมืองสาวัตถีความต่อไป พระสารีบุตรอัครสาวก กล่าวเรื่องเมืองแพหลวงอันอยู่ด้านทิศเหนือกรุงโกสัมพี มีรอยดิ่งสองดอย และเป็นประดิษฐานรอยพระพุทธบาทและพระบรมธาตุในอนาคต จากนั้นกล่าวถึงวิธีการบูชารอยพระพุทธบาทและพระบรมธาตุบนดอยกินนารี และอีกที่หนึ่งเรียกว่าผามอน ผาถูกธาตุ หลังจากพระพุทธองค์ปรินิพพานไปแล้ว สองพัน ปี ผ่านผู้หนึ่งค้นพบรอยพระพุทธบาทบนดอยด่างรุ้ง และการต่อมาพระเจ้ามังรายมหาราชกษัตริย์องค์ที่หนึ่งของราชวงศ์มังราย ผู้สถาปนาอาณาจักรล้านนา พร้อมบริวารได้ทนุบำรุงและสร้างถาวรวัตถุ ประกอบพระบาทรังรุ้ง พระบาทสี่ลอย อำเภอแม่ริม จังหวัดเชียงใหม่ เพื่อเป็นที่สักการะบูชาของอนุชนรุ่นต่อไป สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ